ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JK Motor วันนี้เราจะพาทุกท่านก้าวเข้าสู่โลกของหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกขนานนามว่าเป็นตำนานแห่งยุทธศาสตร์ทางทหาร เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ไม่เพียงแต่ทรงพลัง แต่ยังมีความล้ำสมัยในด้านเทคโนโลยีจนแทบไม่มีใครเทียบได้ เครื่องบินลำนี้มีชื่อว่า B-2 Spirit หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า B-2 Bomber เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็นโลกอยู่ในภาวะตึงเครียดสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตกำลังแข่งขันกันด้านอาวุธนิวเคลียร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศ สหรัฐอเมริการู้ดีว่าหากยังคงใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบเดิม ก็คงยากที่จะเจาะทะลุแนวป้องกันของโซเวียตที่กำลังพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด นั่นคือจุดเริ่มต้นของโครงการลับสุดยอดที่นำไปสู่การสร้างเครื่องบินที่สามารถบินได้ไกล บรรทุกอาวุธได้หนักและที่สำคัญคือแทบจะตรวจจับไม่ได้จากเรดาร์ B-2 Spirit ถือกำเนิดขึ้นจากการออกแบบของบริษัท Northrop ซึ่งต่อมากลายเป็น Northrop Grumman การออกแบบที่โดดเด่นที่สุดของเครื่องบินลำนี้ก็คือรูปทรงแบบ Flying Wing หรือปีกบินทั้งลำไม่มีหางไม่มีลำตัวแยกออกมาทำให้ทั้งลำมีเพียงโครงสร้างคล้ายปีกขนาดใหญ่กางออก รูปทรงนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงาม แต่เป็นการลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์ลงอย่างมหาศาล ทุกพื้นผิวทุกมุมของเครื่องบินถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อลดโอกาสที่เรดาร์ของศัตรูจะตรวจจับได้ ผิวเครื่องบินยังถูกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ อีกทั้งยังมีการออกแบบท่อไอเสียและระบบระบายความร้อนเพื่อลดการปล่อยพลังงานความร้อน ทำให้เครื่องบินยากต่อการตรวจจับจากระบบอินฟราเรด ความซับซ้อนขององค์การบำรุงรักษาเครื่องบินลำนี้สูงมาก ต้องใช้โรงเก็บพิเศษเพื่อรักษาคุณภาพของผิวเคลือบ และต้องใช้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบทุกครั้งที่ออกปฏิบัติการ B-2 Spirit มีขนาดใหญ่ความยาวประมาณ 21 เมตร และปีกกว้างกว่า 52 เมตร น้ำหนักบินสูงสุดมากกว่า 170 ตัน ถึงแม้จะมีขนาดใหญ่แต่กลับควบคุมได้อย่างมั่นคงเพราะใช้ระบบ Fly by Wire ที่เชื่อมโยงการควบคุมทั้งหมดผ่านคอมพิวเตอร์ นักบินไม่จำเป็นต้องคุมทุกการเคลื่อนไหวด้วยตนเอง แต่ระบบอัตโนมัติจะช่วยปรับสมดุลทำให้เครื่องบินบินได้อย่างราบรื่นและเสถียร ในด้านพลังขับเคลื่อน B-2 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนจำนวน 4 เครื่องให้แรงขับมหาศาลที่เพียงพอจะยกเครื่องบินและอาวุธทั้งหมดขึ้นสู่ท้องฟ้า ระยะทางที่บินได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงมากกว่า 11,000 กิโลเมตร และหากมีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็สามารถบินได้ไกลกว่า 18,000 กิโลเมตร ทำให้ B-2 สามารถออกบินจากสหรัฐอเมริกาและไปโจมตีเป้าหมายที่อยู่อีกซีกโลกได้โดยตรง B-2 สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า 18 ตัน ตั้งแต่ระเบิดธรรมดาระเบิดนำวิถี GPS ระเบิดเจาะบังเกอร์ขนาดใหญ่ไปจนถึงหัวรบนิวเคลียร์ทำให้มันสามารถปรับตัวเข้ากับทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธวิธีที่ต้องการความแม่นยำสูง หรือการปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งผลต่อทิศทางของสงคราม แม้จะถูกออกแบบมาเพื่อใช้อาวุธนิวเคลียร์ แต่ในความเป็นจริง B-2 มักถูกใช้ในภารกิจด้วยอาวุธธรรมดามากกว่า ตัวอย่างเช่นในสงครามโคโซโวปี 1999 B-2 Spirit ถูกใช้โจมตีเป้าหมายทางทหารของเซอร์เบีย โดยบินตรงจากฐานทัพในสหรัฐอเมริกาไปกลับโดยไม่หยุดพักนี่ถือเป็นครั้งแรกที่โลกได้เห็นพลังจริงของเครื่องบินล่องหนลำนี้ ต่อมาในสงครามอัฟกานิสถานปี 2001 และสงครามอิรักปี 2003 B-2 ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญอีกครั้งมีภารกิจบินยาวนานถึงกว่า 40 ชั่วโมงต่อครั้งนักบินต้องผลัดกันพักผ่อนในห้องนักบินที่ค่อนข้างเล็ก และใช้ระบบอัตโนมัติช่วยควบคุมเครื่องบิน เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานโดยไม่ลดประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ B-2 เป็นที่เกรงขามไม่ใช่แค่ความสามารถในการบินและอาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคุณค่าทางยุทธศาสตร์ การที่สหรัฐอเมริกามี B-2 Spirit อยู่ในกองทัพถือเป็นการส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า ไม่มีเป้าหมายใดปลอดภัยจากการโจมตี หากสหรัฐอเมริกาต้องการการมีอยู่ของ B-2 เพียงไม่กี่ลำก็เพียงพอที่จะยับยั้งไม่ให้ศัตรูกล้าทำการยั่วยุหรือก่อสงคราม อย่างไรก็ตามความล้ำสมัยของ B-2 ก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่ว ตลอดโครงการมีการใช้งบประมาณมากกว่า 100 พันล้านดอลลาร์ทำให้สร้างออกมาได้เพียง 21 ลำ และปัจจุบันเหลือใช้งานจริงเพียงไม่ถึง 20 ลำ แต่ถึงจะมีจำนวนน้อยขีดความสามารถของมันก็ยังคงทำให้โลกต้องจับตามอง นักบินที่เคยขับ B-2 เล่าว่าการบังคับเครื่องบินลำนี้มีความลื่นไหลเหมือนขับรถหรู เครื่องบินตอบสนองต่อการควบคุมได้อย่างราบรื่น แต่ก็ให้ความรู้สึกที่คล่องตัวเหมือนขับเครื่องบินรบขนาดเล็ก ทุกการเคลื่อนไหวตอบสนองอย่างแม่นยำ B-2 Spirit ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมและความคิดสร้างสรรค์ทุกส่วนของมันตั้งแต่ผิวเคลือบ ระบบควบคุมดิจิทัลไปจนถึงวิธีบำรุงรักษาล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ในการสร้างสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แม้ในปัจจุบันสหรัฐอเมริกากำลังพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง B-21 Raider เพื่อมารับช่วงต่อแต่ B-2 Spirit ก็ยังคงทำหน้าที่สำคัญและเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ มันคือการผสมผสานระหว่างพลังอำนาจทางทหารและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทำให้โลกต้องจดจำ ทุกครั้งที่ B-2 Spirit ออกบินมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การปฏิบัติการทางทหาร แต่ยังเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าสหรัฐอเมริกายังคงมีศักยภาพทางอากาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่เครื่องบินทิ้งระเบิดลำนี้ถูกยกย่องว่าเป็นเครื่องบินล่องหนที่ดีที่สุดในโลก ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ B-2 Bomber ตำนานแห่งท้องฟ้าที่รวมเอาความก้าวหน้าทางวิทยาการและพลังทางยุทธศาสตร์ไว้ในลำเดียว ยินดีที่ได้